กรรมฐานชำระจิต การที่เรามาแสวงหาพระก็คือมาเจริญพระกรรมฐานให้จิตใจได้อาบน้ำบ้าง เรามาอาบน้ำให้จิตใจสะอาด เหมือนไม่ให้ไฟฟ้ามาขึ้นใบหน้าแต่ประการใด ซึ่งการจะทำได้นั้นยากมาก เพราะเราไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ย่อมเป็นสิ่งที่ยากอยู่ แต่ถ้าเราปฏิบัติจนเคยชินแล้ว มันก็ไม่ยากแต่ประการใด ท่านสาธุชนทั้งหลาย พุทธบริษัททุกท่าน การชำระกายเราก็อาบน้ำกันวันละหลายเวลา ซักเสื้อผ้าสะอาดไม่มีด่างดำ ทุกคนต้องการทั้งนั้น แต่ปัญหาอยู่ที่จิตใจนั้น เราไม่ได้ชำระ เราไม่ได้อาบน้ำให้มันเลย จิตใจอาจจะเป็นไฟฟ้าอยู่ในจิตใจของเราบ้างพอสมควร นี่แหละ เราจึงมีความทุกข์ไม่เหมือนกัน ทุกข์กายมันก็ไปทุกข์ถึงใจได้ด้วย เราสะอาด อาบน้ำชำระร่างกายให้มันสะอาดหมดจดแล้ว มันก็สวยในด้านร่างกาย ถ้าจิตใจถูกอาบชำระไปพร้อมๆกัน การบริหารร่างกาย บริหารจิตให้อดทน เวลาก็จะได้มีประโยชน์ในชีวิต ในกิจประจำวันของท่านทั้งหลาย อย่างสมมาตรปรารถนา แต่ส่วนใหญ่เรามักไม่เข้าใจ เราอยากจะสวย อยากมีเครื่องเสริมสวย สร้างสรรค์ใบหน้าให้นวลผ่อง เราอยากสะอาด เหมือนเราแต่งตัวกันฉันนั้น แต่จิตใจนั้นไม่มีใครไปแต่ง ทำให้จิตใจเลวร้ายไร้สาระ ถึงร่างกายจะสะอาดอย่างไร ก็หาความสุขไม่ได้เลย แต่ก็ยังดีที่เราได้อาบน้ำชำระร่างกาย แต่งตัว ซักผ้าซักผ่อนสะอาด รีดให้สวยงาม ก็สามารถรีดได้ แต่มันก็ไม่มีความสุข จิตใจก็ไม่สบาย จะทำอย่างไรดีหนอ จิตใจนั้นทำอย่างไรถึงจะสะอาด อาบน้ำให้จิตใจบ้างหรือเปล่า คือการเจริญพระกรรมฐาน มีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้จิตใจสะอาดเกิดความสุข ถ้าท่านไม่อยากมีความทุกข์ ท่านจะไม่ชอบแต่ประการใด อย่าเอาความทุกข์ไปไว้ที่จิตใจ ทุกข์กายก็มากหลาย ทุกข์ใจก็มากมี เราจึงสร้างความดีไม่ได้ อันนี้แน่นอนที่สุด ถ้าท่านไม่สร้างสรรค์อาบน้ำให้จิตใจสะอาดแล้วนั้น ท่านจะไม่พบพระที่อยู่ในจิตใจ ไปพบแต่พระภายนอก ไปเห็นแต่พระสงฆ์องค์เจ้า เรียบร้อยสวยน่าเลื่อมใส น่าศรัทธา แต่จิตใจของเราไม่ประเสริฐพอที่จะไปไหว้พระ ถ้าท่านชำระใจให้สะอาด อาบน้ำให้จิตใจของท่านเหมือนที่อาบน้ำกาย ลงพื้นวาดแผนที่ให้สะอาดหมดจด แต่มันก็ยังไม่น่ารัก สวยกายยังไม่น่ารัก มันอาจจะน่าเกลียดก็ได้ ถ้าเราชำระจิตใจให้สะอาด อาบน้ำให้เหมือนเราอาบน้ำให้ร่างกาย ท่านจะเกิดพระ ใจจะไม่เลอะเทอะ ใจจะไม่เปรอะเปื้อน จิตใจสะอาด ปราศจากมลทิน ชีวิตนี้จะอยู่ในถิ่นฐานแห่งความสงบ ได้สุขีสร้างความดีให้กับตัวเอง ชีวิตของท่านจะแจ่มใส ใจก็จะสะอาด ท่านจะมีความสุขกาย สุขใจ ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจแน่นอนที่สุด ตรงจุดนี้แหละ เป็นจุดที่ท่านมาวัดใช่หรือไม่ ไม่ใช่ไปบนบานศาลกล่าวว่าขอบวช มันตรงกับคำว่า บ่น บ่นเป็นหมีกินผึ้ง แล้วหาที่พึ่งไม่ได้เลย ถ้าเราพึ่งตนเองได้ สอนตนเองได้ นั่นคือชำระกาย ชำระร่างกายสังขาร เราท่านทั้งหลายเอ๋ย ถ้าท่านเหงื่อหยดลูกคางแล้วไม่อาบน้ำ ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง เสื้อผ้าเหนียวเหนอะหนะ ท่านจะไม่มีความสบายแต่ประการใด ถ้าเราได้อาบน้ำชำระเอาถูสบู่ ขัดเหงื่อขัดไคลให้มันหมดไป เสื้อผ้าซักให้สะอาดหมดจด มันก็สบายกาย แต่จิตใจยังไม่สบาย ท่านจะทำอย่างไร การมีบ้านใหญ่โตอย่างกับวัด ก็ยังหาความสบายไม่ได้เลย มีแต่ความขัดข้องไปหมด เพราะจิตใจไม่สะอาด จิตไม่สบาย ขาดความสบาย ถ้าท่านชำระจิตด้วยการเจริญพระกรรมฐาน ชำระร่างกาย สิวฝ้าไม่มี หน้าตาก็จะผ่องใส ใจก็สะอาดหมดจด สวยสดงดงาม ใจก็งาม เมื่อใจท่านดี ท่านจะไม่เป็นคนใจดำ ท่านจะไม่เป็นคนใจต่ำทรามอีกต่อไป ท่านจะมีแต่ความสุขสนุกในการทำงาน สามีภรรยาก็รักกันด้วยปัญญา ท่านสาธุชนพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าสอนเป็นสัจธรรมให้บริหารกายเข้มแข็ง ชำระกายอยู่เสมอ ผ้าผ่อนก็ซักอยู่เสมอ นับประสาอะไร ผ้าขาวที่นุ่งใส่3 วัน ถ้าไม่ซักมันเกิดมัวหมองไม่ผ่องใส จิตใจก็ฉันนั้น เราไม่ได้ชำระใจกันเลย ไม่อาบน้ำที่จิตใจ เราชำระกันแต่ร่างกาย ขัดสีฉวีวรรณให้ผุดผ่อง นี่หรือจะเป็นทองคำธรรมชาติที่หล่อเหลา จิตใจท่านจะไม่มีความสบาย มีแต่ความทุกข์ ไม่อาบน้ำที่จิตใจ หาสันติไม่ได้แล้ว ท่านจะสันติได้อย่างไร หนักก็ไม่เอา เบาก็ไม่สู้ ความรู้ก็ไม่มี ความดีก็ไม่ได้ ท่านจะได้อะไรหรือ ขอให้ท่านมีพระติดตัวไปบ้าง พระประจำใจดีกว่าพระประจำบ้าน มีพระประจำจิต มีชีวิตประจำใจ ท่านจะไปเหนือมาใต้ก็ใจสว่าง ใจก็ประเสริฐเลิศล้ำทุกประการ จะทำมาหากินอยู่ในถิ่นฐานใด จะไปอยู่บ้านกระท่อมก็มีแต่ความสุข ไปอยู่บ้านหลังใหญ่โตก็มีแต่ความสุข ถ้าดีได้มีพระได้ ท่านจะไปอยู่ที่ไหน ท่านก็จะดีหมด ไม่ต้องไปเลือกที่อยู่ ไม่ต้องไปเลือกที่ทำมาหากิน ถ้าคนดีอยู่ที่ไหน ดีหมด จะขึ้นบ้านใคร บ้านนั้นก็มงคล ส่วนคนที่จิตใจเลว ใจดำอำมหิต เหี้ยมโหดทารุณโหดร้าย ฆ่าสัตว์ตัวเป็นให้จำตายนั้น จะขึ้นบ้านใครก็มีแต่ความเดือดร้อน ทุกข์ร้อนใจ หาความสุขสนุกไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็ตายจากโลกนี้ไปแล้ว หาความสบายให้กับจิตใจบ้างไม่ได้เลยหรือ หาความสุขให้กับตนเองบ้างไม่ได้หรือ ถ้าจะไปหาความสุขที่มันเจือปนด้วยความทุกข์ ไปหาความยาก ไปหาความลำบาก ไปให้จิตใจมีความทุกข์ ความสุขความเจริญนี้ไม่ยากลำบากจนเกินไป แต่ก็ยากมากสำหรับคนที่ไม่สนใจทำความดี ไปสนใจแต่ความชั่ว เอาตัวไม่รอดไม่ปลอดภัย มีแต่กาลีบ้าน กาลีเมือง อยู่เมืองไหนก็เดือดร้อนเมืองนั้น เรียกว่าคนกาลีบ้าน กาลีเมือง คนที่ดีมีปัญญา ตกที่ไหนก็งอกที่นั่น จะเป็นเขยใครสะใภ้ใคร บ้านนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดรายการ คนที่เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง ไปไหนก็มีแต่ความขัดเคือง เครียดแค้นแสนจะคิด เขาเหล่านั้นไม่สามารถจะแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐีได้ มีแต่กาลีบ้านกาลีเมือง เรียกว่าคนกาลากินี หาความดีไม่ได้ คนที่เป็นกาลากินี ไปไหนเอาดีไม่ได้ ถ้าไม่เอากาลากินีออกจากจิตใจ ท่านจะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความทุกข์ ไม่ต้องไปหาตลาดใหญ่ๆทำการค้า ถึงตลาดใหญ่โตก็ไม่มีคนมาซื้อของ แต่ถ้าเราดีเราจะอยู่ตลาดเล็กเดี๋ยวก็กลายเป็นตลาดใหญ่ ใหญ่ด้วยจิตใจ ใจก็ดีงามจิตใจดีจิตใจมีปัญญา แหลมลึกปักอยู่ในสติปัญญาของคนนั้นตนจะได้รุ่งเรืองเจริญด้วยวัฒนาสถาพร ไปอยู่ที่ไหนบ้านเมืองนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง การเจริญพระกรรมฐานต้องการเข้าถึงพระพุทธธรรมให้ถึงพระพุทธเจ้า การมานั่งใกล้เคียงพระพุทธเจ้ามันล้อมวงเรียกว่าพุทธบริษัท ขจัดความชั่วที่เรียกว่าพุทธบริษัทเพราะมีพระพุทธเจ้าประจำจิต คือพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ อุ่นใจไม่มีความท้อแท้ในใจ มีแต่ความอดทนอดกลั้นอดออมประนีประนอมยอมความ หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันจึงจะเป็นมณีแก้ว กล่าวแล้วก็คือพระอภัยมณีสร้างความดีแก่ตัวเป็นต้น เรามาเจริญพระกรรมฐานต้องการมาสร้างความดี การจะสร้างความดีให้จับจิตจับกายทำใจให้ผ่องแผ้วเสมอ ทำใจอย่าให้แตกร้าวระรานด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่จะผ่องแผ้วเมื่อนั้นจะปรองดองเหมือนญาติเป็นพี่น้องที่ไม่ทะเลาะกัน ถ้าท่านสร้างแต่ความทุกข์หาความสนุกชั่วคราวด้วยการดื่มสุราความสนุกด้วยการเล่นการพนันนั่นแหละท่านกำลังเดินทางไปหาความทุกข์ ไปช้อปปิ้งที่นู่นที่นี่หนักเข้าก็เกลียบหนักเข้าก็กรอบหมด เงินทองก็หมดเนื้อหมดตัวพันพัวอยู่ในกิเลสกรอบไม่มีขอบเขต ผู้ที่สร้างความดีต้องมีขอบเขตมีระบบระเบียบเหมือนแหวนเพชร เอามาหว่านไว้กลางถนนมันจะไม่มีราคา ถ้าท่านนำเพชรมาประดับหัวแหวน มันจะมีราคาค่างวดเช่นเดียวกัน ความดีเอาไว้ที่จิตใจ อย่าไปทิ้งไปขว้างกลางถนนหนทางท่านจะไร้สาระท่านจะขาดเหตุผลท่านจะไม่มีความดีให้แก่ตนขอฝากท่านเอาไว้ด้วยกัน เรามาสร้างความดีต้องละความชั่ว อย่าไปโกรธใครอย่าไปมองคนนั้นในแง่ร้าย ถ้าจิตใจของเราไม่ดีต้องมองของดีเป็นของชั่วไปหมด มองของชั่วก็จะกลายเป็นของดี เข้าในหลักโบราณที่ท่านว่าเอาไว้เป็นสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอนที่สุด เห็นกงจักรกลายเป็นดอกบัว เห็นความชั่วกลายเป็นความดี แต่บางท่านจิตใจสะอาด เขาไม่มองดูของสกปรก เขากลัวเสียสายตาของเขา มองในแง่ดีเสมอขอเจริญพรอย่างนั้น การเจริญสตินี้ดีที่สุดแล้ว ถ้าคนใดขาดสติไป รับรองเวลาถูกล้อหน่อยก็โกรธ เดี๋ยวนี้อาตมาไม่ล้อใคร เลิกล้อ เพราะเขาหนักแน่นไม่พอ คนที่หนักแน่นพอ อดทน มีธรรมะสูงแล้ว ถ้าอารมณ์ดีมีปัญญา จะกล่าวร้ายป้ายสีก็ยังสร้างความดีได้ คนที่ใจต่ำ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง สูงสูงต่ำต่ำ เดี๋ยวอารมณ์เลว เดี๋ยวอารมณ์ดี เป็นคนผีเจ้าเข้าสิง เป็นคนลมขึ้นลมลง คบไม่ได้ ถึงคราวดีก็กลายเป็นคราวร้าย เวลาพูดดีก็กลายเป็นร้าย อาตมาจึงขอกำหนด จดจำประวัติศาสตร์ ต้องบันทึกเป็นหลักฐาน อย่าไปล้อคนอารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวจะกลายเป็นเกวียน คนที่ดีแล้ว ล้อก็จะไม่โกรธ ด่าก็จะไม่โกรธอีกด้วย ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ กำหนดเจริญพระกรรมฐาน มีสติคงที่คงวาคงศอกได้ ฟังดนตรีไพเราะหมดทุกเพลง ถ้าอารมณ์เสีย จิตใจไม่มีสติ ฟังเพลงไม่เพราะสักเพลง คนจะพูดเพราะอย่างไร ก็หาว่าเขาเยาะเย้ย ออกมาอย่างนี้เป็นบทความที่น่าทัศนาชม ถ้าอารมณ์ดี ถึงแม้คนเขามาพูดหยาบคายกับเรา แต่เป็นในลักษณะให้เราได้คิด เป็นลักษณะพูดที่มีประโยชน์ เป็นผลงานให้คิด ให้เรามีสติปัญญาในการฟังได้ เมื่อพิจารณาด้วยปัญญาของตน เราจะได้อ่านตัวออก จะได้บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น เห็นตัวตาย คลายทิฏฐิ จะได้ดำริชอบ เพื่อประกอบกุศล ได้ผลอนันต์ เป็นหลักฐานสำคัญ คนที่ถือยศถือศักดิ์ ถือเกียรติยศชื่อเสียง รับรองสร้างความดีได้ยาก ถืออย่างนั้น ถืออย่างนี้ เลี้ยงยากและสอนยาก คนที่ไม่มีทิฏฐิ ตัดปลิโพธกังวลได้ คนนั้นสอนง่าย คนที่สอนยาก เพราะมีทิฏฐิมาก คนที่ไม่มีทิฏฐิเลย ไม่ถือตัว ไม่ดื้อ อันนี้สอนง่าย และจะสอนอย่างไรก็ฟัง ปฏิบัติทั้งหมด ไม่เคยรังเกียจแต่ประการใด คนประเภทนี้เท่านั้นที่สังเกตมา ดีทุกคน ดีถึงลูกหลาน ไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์แต่ประการใด พระพุทธเจ้าของเรากระทั่งเป็นจักรพรรดิ มีเงินทองมากมายก่ายกองหลายท้องพระคลัง พระองค์ยังไม่ถือ เป็นบทบาทอันนั้นสำคัญแต่ประการใด พระองค์ได้เสด็จออกบรรพชา ผ้าผ่อนท่อนสบายก็หายาก ไปบังสกุลผ้าที่เขาทิ้งเอาไว้ เป็นผ้าขี้ริ้ว เอามาซักให้สะอาด เย็บย้อมต่อกันเป็นกระทง พระองค์ยังไม่ถือเลย พระองค์จะไม่ไปขอบิณฑบาตกับพระราชบิดาและพระราชมารดา พระพุทธเจ้าไม่เคยขอใคร มีแต่ให้กับช่วย ให้โยมเป็นคนดี ไม่ต้องการสอนให้คนเรี่ยไร เดือดร้อน นี่เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า ถ้ายึดถือตามหลักของพระพุทธเจ้า คือให้เขากับช่วยเขา ไม่ต้องการจะเบียดเบียนญาติโยม เป็นคำสอนที่ชัดเจนมาก พระองค์ไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนคนอื่น จะทำอะไรตัวเองก็ไม่เดือดร้อน และทำไปแล้วคนอื่นก็ต้องไม่เดือดร้อนด้วย บางคนมาอยู่นั่งกรรมฐาน ต้องขอประทานโทษ โปรดอภัยอาตมา บางคนถืออย่างโน้น ถืออย่างนี้ อย่าถือเลย บางคนจะให้เหมือนโรงแรม คงไม่ได้หรอก จะเอาอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนบ้านเราคงไม่ได้ เพราะวัดปฏิบัติ วัดอารมณ์อย่างเดียว วัดธรรมะ วัดจิตวัดใจ วัดนอกวัดใน เอาตาชั่งขึ้นมาดู เอาตราชูขึ้นมาชั่ง วัดแล้ววัดเล่า เฝ้าแต่วัด นี่สิ ถึงจะถูกต้อง โยมจะได้ของดีประจำติดตัวไป เพราะของดีนี้มันอยู่ที่เรา ไม่ใช่อยู่นอกตัวเรา ดีในตัวอย่าไปเอา อย่าไปเอาของคนอื่นมาดี ข้างนอกมันไม่ดีเท่าไหร่ มันเท่าในตัวไม่ได้ คนเราดีในตัวใช้ได้แล้ว ไปเหนือมาใต้ จะขึ้นเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกา ไม่ต้องแบกหามความดีไป ความดีมันอยู่ที่จิตใจเรา เรามาเจริญพระกรรมฐาน ต้องการสร้างความดีใส่ตัว จะได้ไม่พัวพันด้วยกิเลส ไปเหนือมาใต้มีแต่ของดี ถ้าท่านจิตใจดีทุกอย่างดีหมด จะไปค้าขายที่ไหน รวยทั้งหมด จะมีดี จิตใจเป็นแร่ธาตุ สามารถดึงดูดของดีเข้าบ้านเราได้ ฟ้าผ่าต้องมีแร่ใต้ดิน กระแสไฟบวกลบคูณหาร ต้องมีพลังงานให้เกิดแสงสว่างได้ ของดีอยู่ที่จิตใจเป็นแร่ธาตุ ถ้าท่านจิตใจดีแล้ว ท่านจะดึงดูดของดีเข้าบ้าน เงินไหลนอง ทองไหลมา ถ้าจิตใจเราไม่มีแร่ จิตไม่ดี จิตชั่ว มันจะดึงเอาทรัพย์สมบัติ พันพัวออกจากบ้านไป สิริมิ่งขวัญอยู่ในบ้าน มันก็จะดึงออกไปนอกบ้านทั้งหมด จะไม่มีความดีเลย ยกตัวอย่างให้เห็นบ้าง บางบ้านสามีไม่เอาไหนเลย ภรรยาดี หนักเข้า ภรรยาก็อยู่กับสามีไม่ได้ ต้องแยกบ้าน เพราะสามีไม่เอาเหนือเอาใต้ ตบตีภรรยาเรื่อย ภรรยาก็สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญ สามีไม่เห็นด้วย มีลูกด้วยกัน3 คน ยังต้องเลิกกัน นี่แยกกันไปแล้ว เพราะมันไม่ตรงกัน จะไปว่าเขาไม่ดีก็ไม่ได้ มันดีคนละอย่าง สามีเขาดีอย่างหนึ่ง ภรรยาดีอีกอย่าง แต่ความดีของภรรยามีคนรับรอง เทพเจ้ารับรอง ภรรยาทำบุญไม่ด่าว่าใคร ไม่เคยว่าร้ายป้ายสีใคร ไม่เคยนินทาใครเลย แต่สามีบังคับภรรยาไม่ให้ทำบุญ ภรรยาก็มานั่งเจริญพระกรรมฐาน สามีเขาตามมา ภรรยาก็ส่งซองให้ บอกให้จบก่อน แล้วถวายหลวงพ่อ ฝ่ายสามีเอาเท้าเขี่ยเลย นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่วัดอัมพวัน ความรู้ระดับปริญญาโท อาตมาบอกคนนี้ไร้มารยาทใช้เท้า เลยบอกโยมต้องขอประทานโทษ ไม่ต้องไปเคน อาตมาจะให้พรโยมเดี๋ยวนี้ เงิน 10,000 บาท สตางค์เดียวก็ไม่ขอรับ เดี๋ยวให้พรไป สามีนั่งอยู่หน้าตาเหมือนยักษ์ อาตมาดูคนออก โยมนั่งกรรมฐานไป กลับไป สามีไล่แห่อย่างไรก็แยกไป เพราะไม่ตรงสเปค สามีเกรดอะไร A B C D หรือเกรดอะไร นี่ต่อหน้าอาตมา อาตมาจดจำจะได้ไม่รับเงิน โยมนั่งร้องไห้ อาตมาบอก เอาละ หลวงพ่อจะให้พรเต็มที่ แต่จะไม่รับสตางค์ เพราะสตางค์นี้สามีทำด้วยใช่ไหม แล้วเอาเท้าเขี่ยซองขาดไปหน่อย อาตมาไม่จับซอง เพราะเดี๋ยวจะมีเชื้อมาติดมืออาตมา ไร้มารยาทเหลือเกิน สามีภรรยาน่าจะจบด้วยกัน มองเห็นได้ชัด ไม่เกรงใจอาตมาเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านพระราชทานสังฆทานที่วัดอัมพวันหลายครั้ง ราชองครักษ์บอกว่า ก่อนจะเอามา พระองค์ท่านจะจบก่อน อธิษฐานจิตแล้วจึงพระราชทานสังฆทานมา อธิษฐานจิตด้วยจิตบริสุทธิ์ ได้มาด้วยบริสุทธิ์ ทานท่านก็จะบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ท่านจะได้บุญบริสุทธิ์ อาตมาได้ตำราที่วัดเยอะมาก มีแปลกๆ สามีมานั่งทำกรรมฐาน ภรรยาไม่ให้มา แต่เป็นส่วนน้อย ภรรยาเขาพูดบอก อย่าไปเชียวนะ คนที่ไปวัดเป็นพัน เดี๋ยวสามีจะไปชอบคนอื่นแล้วทิ้งเขา พูดแปลกๆ ตำราต้องบันทึกไว้ สามีก็เชื่อ เพราะภรรยาเขาเป็นใหญ่ อีกอย่างไม่ให้ภรรยานั่งกรรมฐาน บอกไม่ต้องมาทำบุญหรอก ของเราเยอะแยะไปแล้ว มีอย่างนี้ก็มีด้วย จะตรงกันจริงๆ ทั้งสามีและภรรยานั้น หายากมาก คู่สร้างคู่สมอบรมกันมาว่าอย่างไรก็ว่าตามกัน จะทำบุญก็ทำด้วยกัน จะไปเหนือมาใต้ก็ไปด้วยกัน อันนี้หายากมาก บางคู่อาตมาเห็นใจ มาวัดด้วยกันทั้งคู่ ทั้งสามีภรรยา หนักเข้าก็เอาลูกมานั่งกรรมฐาน ว่าอะไรว่าตามกัน มันมีความสุขจริงๆ ไม่มีความทุกข์แต่ประการใด มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้น อาตมาเห็นอย่างนี้ ประวัติศาสตร์อาจจะต้องจารึก สอนอนุชนรุ่นหลังต่อไป ฉะนั้น การมาเจริญพระกรรมฐานเพื่อต้องการชำระใจ ใครจะว่าอย่างไร ท่านอย่าไปสนใจจะได้ไหม ใครพูดจาหยาบคายไม่ต้องไปสนใจ บางคนก็ชอบให้หลอก ยั่วยุ และพูดเย้าแหย่ ชอบพูดให้ยกยอ มันไม่เป็นความจริงหรอก พูดตรงไปตรงมา เป็นความจริงที่ถูกต้อง และออกมาเป็นรูปแบบอย่างนั้น โยมอย่าไปโกรธใครเขาเลย การมาเจริญพระกรรมฐาน ต้องการให้ไม่อยู่ว่าง ต้องว่างอันเดียวคือว่างจากกิเลส อย่าว่างงาน เป็นผลงานให้แก่ชีวิตของท่านอย่างแน่นอน มีลูกอยู่ใกล้ชิดหน่อยนะ ติดตามผลงานของลูก เดี๋ยวจะติดยาเสพติด เป็นผู้นำลูก แล้วต้องไปติดตามดูลูกด้วย ลูกจะเสียหายไปรักเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ เดี๋ยวนี้ลูกกับพ่อแม่ไม่ค่อยรักกัน ลูกเขาไปรักเพื่อนฝูง พ่อแม่ก็เจาะแจ๊ะบ่นตลอดรายการ กินข้าวก็บ่นลูก ลูกดูหนังสือก็บ่น ลูกก็เลยไม่ได้ผูกพันกับพ่อแม่ มัวแต่ไปรักเพื่อน น่าเสียดาย กลับไปหลงยาเสพติด ถ้าโยมโชคร้าย ลูกไปคบอันธพาล ลูกจะเสียหาย แต่ถ้าเกิดโยมโชคดีมีบุญวาสนา ลูกจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไปคบบัณฑิต นี่แหละ คบคนพาลไม่ผิด คบบัณฑิตให้ผล คบคนชั่วทำตัวให้อับจน คบคนดีให้ผลจนวันตาย เมาเพศหมดค่า เมาสุราหมดความสำคัญ เมาการพนันหมดตัว เมาเพื่อนชั่วหมดดี ขอฝากญาติโยมด้วย ถ้าท่านเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะเห็นดีด้วย ญาติโยมผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ดีก็มีปัญญา ถ้าอารมณ์ไม่ดีอย่าไปทำงาน จะดีใจหรือเสียใจ ทำอารมณ์ให้ดีแล้วจึงไปทำงาน งานจะดีขึ้น ขอฝากเอาไว้ ที่อาตมาพูดอย่างง่ายๆ ท่านจะพอเข้าใจ แต่วิธีปฏิบัตินี้ยากเหลือเกิน ถ้าเราปฏิบัติจนเคยชิน มันจะง่ายมากขึ้น ไม่ยากแต่ประการใด ฉะนั้นแล้ว การมาเจริญพระกรรมฐาน ต้องการตั้งสติ สร้างอารมณ์ให้อยู่ในตัวเอง อดทน ใครจะว่าอย่างไร อย่าไปสนใจคนอื่น เราต้องการมาแสวงหาของดี จะมาเอาของชั่วไปทำไมเล่า ของไม่ดีอย่าเอาไปคิด เพียงแต่กำหนดให้มันหายไป แสวงหาของดี ของชั่วอย่าไปเอา เราต้องทิ้งของชั่ว ละชั่ว ประพฤติดีประพฤติชอบ เรามาทำบุญก็ละบาปเสีย อย่าเอาบาปใส่ใจไปเลย เดี๋ยวบาปต่อบาป บุญต่อบุญ บุญย่อมก่อให้เกิดความสุขความเจริญ จึงควรได้มีโอกาสชำระทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมกัน ท่านจะเกิดความสุข ดังที่ได้ชี้แจงแสดงมา